สวัสดีครับ รายการกล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์ก็ จะมาพูดคุยกันนะครับว่าการดูพระดูยังไงนะฮะแล้วก็วันนี้จะเอาพระอะไรมาชม การดูพระนั้น ก็ จะให้ดูแล้วก็อธิบายไปในตัวนะครับ ครับผม ซึ่งเป็น ข้าราชการครูบำนาญ ซึ่งเกษียณมาได้10 ปีแล้ว ทีนี้ก็ได้สะสม พระไว้ พอสมควรนะครับ ก็ตอนนี้เอามา เผย แผ่เพื่อ ให้นักสะสม แล้วก็ผู้ที่อนุรักษ์พระ ในการที่จะได้ดูพระเห็นพระในพิมพ์ต่างๆและกรุต่างๆนะครับเนื้อ พระกรุ เก่าเป็นยังไงนะครับ ก็จะได้ ชมกันนะครับ ครับมาชมพระกันต่อนะครับ จากอาจารย์ Suthat Munketwit รายการกล้องส่องพระสยาม วันนี้ก็เอาพระสุดยอดของ เมืองบางขังมาให้ชมกันนะ อันนี้เรียกว่าพระ พิมพ์ พระร่วงนั่งเขาลอยเดี๋ยวมาชมว่า พระร่วงนั่งเขาลอยเนี่ย คือเป็นพระที่หายากอีกพิมพ์หนึ่งนะครับเป็นพระสุดยอดของเมืองบางขลัง แล้วก็มีความเข้ม ขลังสมชื่อกับ กุบางขลังนะครับของอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนะ ก็จะมีทั้งเนื้อชินแล้วก็เนื้อดินนะแล้วก็มีหลายบล็อกเดี๋ยวจะให้ชมนะ พระ พิมพ์นี้ ก็ แคล้วคลาด คงกระพันชาตรีนะครับครบถ้วนนะ นักเลงพระก็ นิยม หากันอันนี้เนื้อชินจะมีเอาไม้ชมอยู่สามองค์นะ อันนี้จะเป็นเนื้อดินนะนี่3 องค์แล้วก็ด้านล่างนี่5แล้วจะมีทั้งเนื้อดินเนื้อดินเนี่ยจะมีทั้ง สีดำแล้วก็ สีอิฐนะครับ ดูเนื้อชินก่อนนะ แล้วก็มีหลายพิมพ์เห็นไหมมีพิมพ์ตัดชิดแล้วก็พิมพ์ตัดปีกนะ ทรงห้าเหลี่ยม ดู นะ เข่าลอยทำไมถึงเป็นอย่างนี้ คือเข่าลอยเนี่ยก็เหมือนกับนั่ง เขาเรียกว่านั่งขัดสมาธิเพชรนะฮะ นั่งขัดสมาธิเพชรเนี่ยเข่าก็เลย โดออกมาบางคนก็เรียกเข่าโดนะฮะ บางคนเรียกเข่าโดพระร่วงนั่งเข่าโดหรือเข่าลอย ก็คือนั่งขัด สมาธิขัดเพชรนะ หลัง จะเป็นหลังผ้า อันนี้เนื้อชินนะ อันนี้ก็เป็นอีกบล็อกหนึ่ง นะครับแล้วก็บล็อกตัดชิดนะฮะเนี่ย ครับ นะฮะ อันนี้ก็มีปีก เดี๋ยวดู องค์ที่สองครับเนื้อชิน เนี่ยครับส่วนมากที่ผมเก็บไว้ส่วนมากเนื้อ ส่วนมากจะระเบิดนะ เป็นเนื้อที่มีแก่ดีบุกนะ เนื้อจะออกระเบิดเพราะว่าพระ สุโขทัยเราเนี่ย ก็เกือบพันปีนะ องค์ที่สามดูองค์ที่สามนะ เนี่ยครับเนื้อก็จะออกระเบิดเนี่ย นะ นี่เพิ่งจะระเบิดนะฮะออกดำๆเนี่ย นะครับเนี่ย เป็นพระที่สวยอีก พิมพ์หนึ่ง อันนี้เนื้อดำ เนื้อดินนะอันนี้เนื้อดินเบามาก เนี่ยขัด สมาธิเพชรนะครับ นะฮะ คือ บรรพบุรุษเราเนี่ย สร้างพระมาแต่ละพิมพ์แต่ละพิมพ์เนี่ยใช้จินตนาการในการสร้างแต่ละพิมพ์เนี่ยออกมาสวยงาม นะครับไม่ว่าพระ ทั้งประเทศเราอะนะครับไม่ว่า สายใต้สายเหนือสายอีสานนะครับภาคกลาง นะ สร้างพระได้สวยงาม แต่ละยุคแต่ละสมัยก็ทำแตกต่างกันไปนะฮะ เนื้อดำนี่ก็เกิดจากที่การเผาที่ อัน นี้เขาเรียกเนื้อผ่านนะครับคือ เนื้อผ่านนี่หมายความว่า สุกมั่งไม่สุกมั่งนะฮะ คือบางทีเนี่ยเผาจนสุกจนดำ นะครับ ถ้าบางทีอีกอันนึงก็เผา แบบไม่สุกไม่สุกนี่เขาจะยุ่ยเนื้อจะยุ่ยแต่ถ้า ถ้าสุกจนแบบจนดำเลยเนี่ยอันนั้นเนี่ยเนื้อจะแกร่งนะครับเนี่ยเนื้อแกร่งมาก เนี่ยเห็นไหม ฟังเสียงนะฮะเนี่ย เหมือนหินเหมือนเหล็ก นี่ก็เป็นเนื้อดินนะครับ อันนี้เป็น อันนี้กดแบบไหนก็แบบนั้นเลย นะครับ มีปีกนะ องค์นี้ก็ มีปีกน้อยหน่อยนะครับสวย นะไม่โตนะฮะไม่โต เท่ากับ นิ้วเราเห็นไหมฮะ ดูองค์นี้ครับ เนี่ยมีหลายบล็อกนะเนี่ยนี่มีปีก นี่จะชัดเจนมากนะครับนั่งขัดสมาธิเพชร ครับดูเนื้อกันนะครับเนี่ยพระกรุเนื้อจะเป็นแบบนี้ เนี่ยถ้าเอาขี้ผึ้งทาน่าจะขึ้นมันทันทีเลยเนี่ยขนาดเราถูเฉยๆ นะครับยังมันเลย เนี่ยครับ เอาครับขี้ผึ้งเนี่ยนะฮะเดี๋ยวจะลองทาให้ดูนะฮะ จะขึ้นเงาทันทีนะครับเดี๋ยว พอดีผมก็ซื้อขี้ผึ้งมานะครับไว้ตกแต่งตอนที่จะเอาไปเลี่ยม ขึ้นคอ เนี่ยครับเห็นไหมฮะเนี่ยเขาจะมัน นะครับ เนี่ยฮะผ้ากุอ้าวเดี๋ยวดู อันนี้ เนี่ยกระถางเนี่ยผม เอามาปลูกต้นไม้30 กว่าปีแล้วเกือบ40 ปีแล้วนะครับ นะตั้งแต่ผมมาอยู่ ใหม่ๆตั้งแต่ปี 2524-25 นะครับเนี่ยไปซื้อจาก ทุ่งหลวงนะครับ อันนี้เพิ่งแตกนะ อันนี้แตกนานแล้ว นะ เนื้อเขาเห็นไหม เนี่ยเขาจะไม่แตกไม่อะไรเขาจะ เนี่ยขนาด 30-40 ปียังอย่างนี้เดี๋ยวผมจะ ทา ให้ดูนะจะขึ้นมันไหม เนี่ยครับ เอามากๆหน่อย นะครับ นะฮะ เขาไม่ขึ้นเงา เขาไม่ขึ้น มัน เมื่อเท่ากับ อันนี้นะครับเนี่ยเขาจะขึ้นเงาอยู่อย่างเงี้ยครับ ก็เปรียบเทียบให้ดูกันนะครับ พระกุกับ เป็นยังไง